สวัสดีครับซึ่งมาบีซื้อของ
ที่ไหนคะ
ที่ เซ็นทรัล
เซ็นทรัลแอร์พอร์ต
เซ็นทรัลแอร์พอร์ต อย่าเอาตุ๊กบอลมาป้าเอาตุ๊กบอล
ไปเลย
เนี่ย คนเต็มมาก
โอเคโอเค
มึงลิงดิ
ผ้า
ไม่อยากเล่นงี้
อ่าซักผ้าทำยังไง
อ่ะมานี่น้องไอติมกับอีกคนนึงชื่ออะไรคะ น้องอะไรนะคะ น้องวันใหม่กับน้องไอติมคราวนี้เดี๋ยวพี่แป้งจะชวนซักผ้าเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ซักผ้าไหมเอ่ย ยังไม่เคยเหรอถ้างั้นเรามาฝึกกันก่อนมันจะมีเสื้อผ้าบางอย่างเวลาเราไปทำกิจกรรมอ่ะแล้วสีเลอะอ่ะมันซักยากมากเลยถ้าซักยากมากๆอ่ะก็ต้องใช้วิธีซักมือคราวนี้ถ้าเสื้อผ้าเลอะมากๆอ่ะเราจะเอาใส่ตะกร้าซักมือ แต่ว่าเราจะแยกสีกับแยกผ้าขาวด้วยรู้ไหมทำไมต้องแยกผ้าสีกับผ้าขาว เพราะว่าเดี๋ยวสีตกคราวนี้อ่ะลองดูอันนี้ไอติม ตะกร้านี้ซักยากไหมซักยากไหมมันเลอะขนาดนี้ซักยากใช่ไหมลอง
สัก
เอามาใส่สิจะเป็นตะกร้าผ้าสีหรือผ้าขาวลองดูสิสี อันนี้สีขาวอันนี้สีเยอะแยะใส่ตะกร้าไหนดีอ่าถูกต้อง อ่ะต่อเลย ไหนช่วยช่วยช่วยแยกผ้ากองนี้ให้หน่อยว่าควรใส่ตะกร้าไหน ศิลปะแล้วเลอะเทอะมา อ่า จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวลองไปพับผ้าไหม ก่อน
เอาไหม
แสดงว่ากลับไปเดี๋ยวเด็กๆจะต้องช่วยทำงานบ้านแน่นอน
ขอฝากติดไมค์ให้หน่อยค่ะ
ติดไหมที่
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
จะได้ยิน
อ๋อได้ค่ะ อังจะสอนวิธีพับเสื้อนะ
อ่าดูพี่ก่อนดูพี่ดูตัวอย่าง
อ่าคราวนี้ อ๋อเสื้อเห็นไซส์เสื้อไหม อุ้ย S M L ตามตัวเลยคราวนี้แล้วเราเอาด้านที่เห็นไซส์เสื้ออย่างนี้นะยกขึ้น แล้วก็กลับด้าน กลับด้านแล้วก็วางอ่าหมุนโอ้ยเยี่ยม เก่งมากวางลงเสร็จแล้วพับแขนเสื้อ ตรงนี้พับกลับเข้าไปโอ้ยเยี่ยมมาก อ่าแล้วก็พับอีกด้านหนึ่งเหมือนกันมาปุ๊บ อ่าแล้วก็พับแขนเสื้อนิดนึง คราวนี้เราก็พับเสื้อขึ้นมา อ่าคราวนี้พับเสื้อขึ้นมา อ่าพับจาก จากข้างล่างขึ้นมาปึ๊บอ่าได้แล้วแล้วก็พลิกมา อ่าถ้าสมมุติเรารู้สึกว่ายาวไปเราก็ทับเป็นสามทบก็ได้สองทบก็ได้ อ่า คราวนี้ นี่จะแบ่งเป็นอย่างนี้นะ มีเสื้อแล้วมีถุงเท้าแล้วนู่น ลิ้นชัก อ่าจะมีลิ้นชักสำหรับถุงเท้าไอติมเอาลิ้นชักสำหรับถุงเท้าไปเก็บให้พี่แป้งหน่อยอ่าวันใหม่เก็บเสื้อขาวให้พี่แป้งหน่อย
เออถึงเท้า
อ่าเรียบร้อยคราวนี้เดี๋ยว มาทำอาหารกันคราวนี้เดี๋ยว มาทำอาหารกัน อ่า เดี๋ยวเราจะทำเมนูข้าวไข่ อ่าวันใหม่ทำข้าวไข่เจียวแล้วก็ไอติมทำข้าวไข่ดาวได้ไหมครับผม อ่าอาจารย์ไปคราวนี้ เราจะเล่นบทบาทสมมุตินะ นี่คือการทำอาหารเพราะฉะนั้นทุกอย่างเราจะใช้ที่คีบเพราะว่าถ้าสมมติว่าหยิบไข่ดาวมาให้ไอติมกินได้ไหมสะอาดไหมไม่สะอาดใช่ไหมอ่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาใช้ที่คีบกัน นี่ทำตามภาพเลยเอ๊ข้าวอยู่ไหนนะข้างล่างเป็นข้าวมีข้าวก่อน ได้ไหมได้ไหม อ่า อ่าเดี๋ยวพี่ต้องช่วยอ่ากล้ามเนื้อแตงกวากันไหมเอ่ย อ่าไม่ดันโต๊ะนะคะระวังนะ
เอาสี่ชิ้น เอาไปหนึ่งชิ้นแล้วกัน
อ่ากี่ชิ้น ของไอติมกี่ชิ้นแล้ว
แตงกวาหนึ่งชิ้นเหรอครับ
แล้วก็อันอันนี้คืออะไรล่ะ
อ่ามานี่เดี๋ยวให้คุณแม่ดูซิวันใหม่
มันเผ็ด
เป๊ะไหมนะ
ไหนเอามาดู
แล้วถ้าเราจะรับประทานได้เราควรจะมีช้อนส้อมหรือเปล่า
เรียบร้อย
อ่าสี่แล้วเหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกกี่ชิ้น
มันแต่ยังไม่หมด ยังไม่หมด
ยังเหลืออะไรอีกครับ
เหลือมะเขือเทศสี่อัน
ไหนเหลืออีกสองชิ้นไอติมคีบอีกสองชิ้น
อันนี้ทำตามใจปรารถนานี่คะ
อันใหม่ให้หน่อย ช่วยกันคีบ คีบไข่ดาวให้หน่อยฮึบ ฮึบฮึบวางตรงไหนอ่าเอ๊ให้คุณพ่อคุณแม่ดูซิเหมือนในรูปไหม
เหมือนไหมเหมือนไหม
ไหนคุณพ่อตรวจให้หน่อย
อ๋อ ถูกต้องแล้วครับ
อ่าคราวนี้เอาช้อนส้อมมาวางให้คุณพ่อกินสิ
อืม
อ่า ปึ๊บ
ใส่จานครับ
ใส่จานแล้วก็ชิม
อืม
นี่ วันใหม่ผักที่เรา
อืม
อ่ะเด็กๆคะสมมุติว่ารับประทานอาหารเสร็จแล้วมันมีเศษเหลือนิดนึงเราจะต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดเวลาในการล้างจานอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมา เตรียมขั้นตอนก่อนล้างจานเราต้องทิ้งเศษอาหารเอาเศษอาหารไปใส่กระบะล้างจานเลยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หรอเพราะฉะนั้นเราต้องทำไงก่อน
เทก่อน
อ่ะแยกเศษอาหารก่อนอ่ะเอาเศษอาหารใส่ในนี้
เทเลย
โอ้ อ่ะคราวนี้เอ๊ะ กระบะนี้ใส่อะไรนะ
ช้อน
อ่ะช้อนส้อมใครมีช้อนส้อมใส่ไป
เอ้าทำไมมีดาวสองข้างอ่ะใส่จาน
เอ๊ะ ตรงนี้อะไรอ่ะอ๋อใส่จานนี่ไอติมเก่งมากอ่ะเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือกิจกรรมอะไรนะมีบ้านฟางบ้านไม้บ้านอิฐมีใครรู้บ้าง บ้านฟางบ้านไม้บ้านอิฐมันนิทานเรื่องอะไรนะ
งู
อะไรนะคะ
หมู
ลูกหมูสามตัวใช่ไหมคราวนี้เดี๋ยวพี่แป้งจะชวนเด็กๆสร้างบ้านสร้างกันคนละหลังเลยเราตอนนี้เดี๋ยวเราเป็นลูกหมูกันเอ๊ะเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันคราวนี้ เดี๋ยวพี่แป้งสร้างบ้านฟางอ่ะไอติมไอติมสร้างบ้านไม้ ส่วนวันใหม่สร้างบ้านอิฐ แต่ว่าดูนะเราจะมี coding เราจะมีโจทย์ ไหนบ้านฟางบ้านฟางพี่แป้งอยู่ตรงนี้บ้านไม้ไอติมอยู่ตรงนี้บ้านอิฐของบ้านอิฐของวันใหม่
เอ้าทำ
ดี สอง เราต้องดูที่ตัวอักษรแล้วก็ดูช่องของตัวเลข อ่า ดี สอง ดี สอง คืออิฐสีอะไรนะแล้วก็เอาไปวาง อ่าคราวนี้ ของไอติม บี หนึ่ง ตัว B อยู่ไหนเอ่ย อ่าตัว B อยู่นี่
สีฟ้า
อ่ะ แล้ว B อะไร บี หนึ่ง บี หนึ่ง ไม้สีฟ้าอ่า อ่าเอาไม้สีฟ้าไปวางช่องที่หนึ่ง อ่าปึ๊บ เอาไม้สีฟ้ามาตรงนี้อ่าวัน คราวนี้ต่อไปของไอติม อี สาม ใช่ไหมของวันใหม่ บี สาม ไหนของไอติม อี สาม ใช่ไหมอันไหน
เรียงก่อน B แล้วก็เลขสาม
อันนี้หนึ่งสองอันนี้สีอะไร
สีส้ม
สีอะไร
สีส้ม
สีอะไรนะ
อ่าไป
ส้ม
ไอติมไปแปะเลยอ่าวันใหม่แปะเลย
แปะตรงไหน
แปะตรง อี สามไงลูก
นี่แปะตรงนี้เลยอ่าต่อไปเป็น ซี สาม กับ ดี หนึ่ง ใช่ไหมลูก
สี
อ้าว แล้ว ดี หนึ่ง ล่ะสีอะไร ดี หนึ่ง สีอะไร ดี หนึ่ง สี
เหลือง
อ่าแสดงว่าชมพูแล้วค่อยเหลืองอ่า
เอ๊ะ
อ่าแปะได้เลย
แปะแล้ว
อ่า
อืม
เย้ลูกหมูสามตัวสร้างบ้านเสร็จแล้ว คราวนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวใต้บาดาลกันไปไหม ใครว่ายน้ำเป็นบ้างยกมือขึ้น
ไปนะเป็นไหม
อื
พี่แป้งว่ายน้ำไม่เป็น แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องว่ายน้ำเราก็ไปได้สามคนเลยนะ อุ๊ยไม่ได้เดินเราว่ายน้ำกันดีกว่า เดี๋ยวเราว่ายน้ำไป มีกติกาคือเราต้องอยู่ เราต้องเริ่มที่จุดเริ่มต้น เสร็จแล้วเราห้ามเหยียบหินก้อนใหญ่ๆ โอ้หินก้อนใหญ่ๆห้ามเหยียบ แล้วก็ห้ามเหยียบปลาฉลาม แต่ว่าสัตว์น้ำตัวอื่นเราเหยียบได้ เดี๋ยวแมงกะพรุนเดี๋ยวเขาก็ว่ายหนีเราปลาดาวเดี๋ยวเขาก็หนีเราไป คราวนี้เราเดินทางไปด้วยกันอ่ะเดี๋ยวพี่แป้งเป็นขบวนที่หนึ่งอ่ะจับมือต่อแถวกัน อันนี้ช่วยกันนะอ่ะวันใหม่จับมือไอติม อุ้ยเราก้าวขาข้างที่หนึ่งมาแล้ว ข้างที่สองเราไปไหนดีก้าวที่สองเราไปหาปลาฉลามหรือปลาดาวดี
ปลาดาว
ปลาดาวอ่ะไอติมบอกว่าปลาดาวอุ้ยแล้วต่อไปเราไปตรงไหนดีก้อนหินหรือว่าแมงกะพรุน
มันกระพือ
อ่ะแมงกะพรุนอุ้ยต่อไปเราไปตรงไหนดี ไปตรงไหนดีต่อไป ตรงนี้เหรออ๋อเราไม่เหยียบก้อนหินใช่ไหมโจทย์คือไม่เหยียบก้อนหินอ่ะต่อไปไปช่วงไหน อ่าวันใหม่วันใหม่กับไอติมเดินนำพี่แป้งเลยอ่ะช่องต่อไป ช่องนี้อ่าปุ๊บ แล้วสุดท้ายเราก็ถึงปราสาทแล้วอ่า พอเราถึงปราสาทแล้วเดี๋ยวพี่วิวจะช่วยเรา
เริ่มต้นจากคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ คุณพ่อเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ชาย
ผู้ชายไหนใครถือผู้ชายอยู่ อันนี้ไหนคุณแม่ คุณแม่หางสีม่วงไหนหางสีม่วงคะ หางสีม่วงอันนี้ไหนชูมาเลย
หนูไม่มีสีม่วง
นี่คุณแม่สีม่วงตรงนี้
ไปเรียกพ่อพ่อค่ะ
นี่ นี่คุณพ่อกับคุณแม่ คุณพ่อกับคุณแม่อยู่ในห้องที่ใหญ่ที่สุดในบ้าน ห้องไหนใหญ่สุด ห้องนี้ใช่ไหมคะ นี่ ต่อไปเป็นเงือกน้อย เงือกน้อยคือตัวไหน เงือกน้อยคือตัวนี้ นี่ ใครมีตัวนี้ หางสีเขียว ผมสีแดง นี่คนนี้ใช่ไหมคะ เขาอยู่ในห้องที่มีกระจกบานใหญ่ๆเลย ห้องไหนมีกระจกบานใหญ่คะ ห้องไหน ห้องนี้ใช่ไหมคะ พาเขาไปอยู่ในห้องเลย นี่ ต่อไปเป็นพี่สาวคนที่หนึ่ง พี่สาวคนที่หนึ่งเขามีหางสีเหลือง มีหางสีเหลืองค่ะ ไหนหางสีเหลืองเอ่ย อันนี้หางสีเหลืองอะ นี่ดูซิว่าเขาถืออะไรอยู่ เขาถืออะไรอยู่คะ ถือตะหลิวเขาทำอะไรอยู่ เขาถือ
กับทำกับข้าว
เขาทำอาหารอยู่ ทำกับข้าวที่ห้องอะไรคะ ห้องครัว่ค่ะ
คะ
ต่อไป เป็นพี่สาวคนที่สองมี
ไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบายแม่